เดี๋ยวทำไมเสื้อเหมือนกัน
คุณ
เดี๋ยว
ฝาแฝดหรือเปล่าวะ
โฟกัส
ชุดลายเดียวกันปะเนี่ย
ชุดลายเดียวกันอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว
ไหนคุณยืนตรงกลางสิคุณยืนตรงกลางคู่กัน
สวัสดี
เธอ
เธอมันเลิศว่ะ
เราเหมือนพนักงานเหมือนกันนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเคาน์เตอร์3เลยนะคะ
แต่ถือว่าถูกต้องสีตามธีมตรงตามแบบขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีกครั้งหนึ่งแน็กและโฟกัส
อย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆจ๋า
ชาลี
ชาลี กามิน
ชาลี
กามิน
ไปซักผ้า ชาลีซักผ้า อย่างนี้
ออโตแก ชินจ้า
ยังไงอะพูดภาษาเกาหลีได้แล้วหรือยัง
โอ้ไม่ได้เลยฮะตอนนี้ให้โฟกัสติวอยู่ครับผม
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ติวให้ในฐานะที่มีสามีเกาหลี
ได้
เออ
เข้าใจไหมคะ จะได้เข้าสู่สมาคมคนเกาหลี
คุณไปมองข้ามได้ไงนั่นเขาสายตรงนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรอยากติวมานี่เดี๋ยวเจ๊สอนให้
เออ นะครับเอาเชิญนั่งดีกว่าจ้ะเด็กๆจ๋า
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เนี่ยทั้งสองท่านก็มากับเราสองคนแล้วก็มาเจอกับทุกท่านที่นี่ด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ถามอัปเดตผลงานช่วงนี้หน่อย
อืม
นะครับโฟกัสมีผลงานอะไรอัปเดตกันบ้างลูกตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็เอาจริงไม่ได้ทำแทบจะไม่ได้ทำเลยเลยค่ะ
จ้ะ
<laughs> ก็นั่งไลฟ์อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ว่างๆก็ไลฟ์กับแน็กบ้างค่ะ
อืม
ใช่
ก็คือเดี๋ยวนี้ออนไลน์กันซะหลักๆใช่
ผลงานล่าสุดคือไลฟ์ออนไลน์ตลอดเวลา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอทุกทีเราต้องแบบไปถ่ายละครถ่ายหนังเพราะตอนนี้มาปรับในรูปแบบของการที่ทำออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะโฟกัส
ก็ชอบนะคะมันเหมือนมันไม่ต้องออกข้างนอกบ้านดีมันแบบว่า
ทำงานอยู่ที่บ้าน
ทำงานกับตัวเองทำงานที่บ้านไม่ต้องตื่นเช้ามากนะถ้าไปถ่ายละครมันก็จะต้องตื่นเช้ามากๆอะไรอย่าง
ใช่
ใช่
เงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ happy อยู่แล้ว
ค่ะ
happy ค่ะ
happy นะครับ
ชาลีล่ะชาลีบอกหน่อยเหรอชาลี
ฮะ ช่วงนี้ฮะช่วงนี้ก็งานการไม่ทำนะครับผม
อ่า
มัวแต่จีบสาวผ่านออนไลน์
เป็นไงอะความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เป็นตายร้ายดีเท่าๆกันครับ <laughs> ยอมยอมก็คือก็
ไม่มีความคืบหน้าเลยเหรอแบบว่ามันขยับขึ้นไปไหมอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่า ก็ดีขึ้นมีแต่อะไรที่แบบดีขึ้นดีขึ้นครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็สุดท้ายก็คือต้องแบบอยู่บนตามหลักความจริงอะนะเดี๋ยวคนเราก็ต้องเจอกันมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้กันไปมากขึ้น
จ้า ครับ
โอ้ยดีนะ
จ้า
ใช่ใช่
ดีใจนะเชียร์
ก็ต้องลองดู
พี่เป็น FC นะ
ครับ ได้
จริง
เป็น FC
เราเห็นปุ๊บเรารู้สึกเอาเลยแน็กชีวิตไม่สู้มันต้องสู้จ้ะ
ใช่
ชีวิตไม่สิ้นมันต้องดิ้นกันไป
ปรึกษาไหมเขาปรึกษาบ้างไหม
มี
ปรึกษา
โฟกัสเพื่อนเขาปรึกษาไหม
ปรึกษาไหม
โอ้ยิ่งกว่าปรึกษาอีกครับมีอะไรก็บ่นใส่มันตลอดนะครับ
อันนั้นเรียกปรึกษาหรือเรียกว่าเห็นเพื่อนเป็นถังขยะระบายอารมณ์
บ่นบ่นบ่น
บ่นๆนะ
บ่นนะวันนี้วันอ้วนโลกนะคะก็จะบอกว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็วันนี้เราจัดงานขึ้นมาเพื่อให้หลายๆคนเนี่ยตระหนักถึงโรคอ้วนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนมันต้องมีสักครั้งอะที่เราโดนแบบโดนว่าหรือว่าอาจจะแบบอาการอ้วนขึ้นหรือบางทีเราจะรู้สึกตัวเองหรือเพื่อนเริ่มเตือนแล้ว
ครับ จ้ะ เออ มี ครับ
เฮ้ยเธอเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะอะไรแบบนี้เชื่อว่าหลายๆคนเป็นใครที่แบบน้ำหนักตัวขึ้นหรือว่าอ้วนขึ้นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเป็น
ครับ
ทุกช่วงวัยแล้วก็ทุกคนต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถูก
คือ
ครับ
ถูกป่ะ
เหตุการณ์คือจะมีการแบบถูกทักการอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะครับผม
อืมใช่ใช่
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนแบบมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วน
แล้วเราแบบรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็โดนทักปัจจุบัน นี้ก็ยังโดนทักอยู่ค่ะ
จ้า
เหมือนแบบว่าเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยบางครั้งเขาทักว่าอุ้ยท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยท้องหรือเปล่าทำไมอ้วนขึ้นจังเลยอยากได้คนเก่ากลับมาอะไร feel